เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหมุนเวียนไปเวียนมา แล้วก็จะพยายามไปทางนู้นเนาะ ฝนก็ทำท่าจะตกนะคะ โอ้โห เห็นแสงพระอาทิตย์นะคะ อุ้ยดอกไม้สวยงามมากเลย
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
แม่ดาไม่ซื้อ
ประทับอยู่กกอก ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา
แม่
ปกป้องคุ้มครองเถิดนา
ดาไม่
ด้วยเทพเทวา ให้มา
ช็อตค่ะ
บันดล
คุณสากลนะคะ คุณ โนนวล นวลหอมนะคะ คุณภาษาอังกฤษ คุณภาษาอังกฤษ คุณภาษาอังกฤษ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
โอ้ลำแถวแบบนี้สวยนะคะ
ไทยบ้านละแม่นอยู่เย็น
เอฟซี
สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋
ชุดก็สวยนะคะ ชุดสีเขียวนะคะ ชุดผ้าถุงสีเขียวสวยมากเลยค่ะ
ย
โดยเฉพาะพระอาทิตย์นะคะ สวยมากเลย
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกง ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเดิน
นิดขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจ้ประสงค์
เออ มันจะให้สวยๆ ขึ้นมาอีก โอ
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ย เจ้าเอ๋ยลัตนาน้อผู้ลำหลอกแต่งก่อนน้อเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลน้อละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออกลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเพ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
อืมสวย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  มันห่างย้ำเข้ามาอีกจังหน่อยย้ำเข้ามาหานิด